สวัสดีจ้า ออกเดิน เดินน้อย อากาศมันหนาว อากาศมันหนาว เดี๋ยวรถมาต้องรีบข้าม มาไวจังรถ อุ้ย อากาศเช้าเช้าหมอกไปหมดแล้ว หมอกมันไปหมดแล้ว ตามถนนนี่พา ไปตามถนนนี่พา อ้าว ว่าใคร ไอ้น้อย <laughs> ว่าใครวิ่งมารถใครรถลูกสาวเอามาข้ามไปส่ง เอามาข้ามไปส่งแค่มาข้าม มันจะกลับมานอน เพิ่งจะเลิกทำงาน ค่ะเพิ่งจะออกจากที่ทำงานมาข้ามไปส่งเขา ไม่รู้จะไปทางไหน ไปปิดทองก็ ยังไม่กล้าไปเดี๋ยวเดิน ขึ้นเขาไม่ไหว สาวเล่ สาวเล่ อยู่ที่ไทย ที่ไทยโล่งๆในปลูกหนอไม่หมดเลย นี่ไล่ให้เช่าอีกแล้วมั้ง ทำไม ทำไม ป่ะไปดิ ป่ะเป็นข้างๆถนนนะ เก็บอุ้ยอย่าตะกายดิ เก็บยอดถิ่นไปให้ตะเปียกอยู่ฟ้าเนี่ย ยอดถิ่นงามๆ ได้น้ำค้าง เดินไปถึงสระทะมัง ไปเรื่อยๆ อุ้ยยอดกระถินน่าเก็บฮะ ยอดถิ่นน่าเก็บฮะ เก็บยอดถิ่นสักหน่อยทำไม อืม อืมเก็บยอดถิ่นสักหน่อย นี่ จะไปถึงไหนเนี่ยเจ้าแล่เราจะไปถึงไหนกัน จะไปถึงไหนกัน ฝังรถนะ อุ้ยเล็บก็ไม่มี วางรถนะสาวแล่ ไป ออกลังค่าก่อนเดี๋ยวได้ไปปิดทอง อยากไปปิดทองแย่แล้ว จะเป็นเมื่อก่อนเราไปแล้วสามวัดสี่วัดห้าวัดอะ ในเขตเพชรบุรีเนี่ย อ๋ หลบรถเด้อ ตอนนี้ไปไม่ไหว เอ้ยมีรถมีคนอยู่ ไปไม่ไหวกระดอกกระแดก นั่งรถก็ลำบาก อะไรคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า